ว่าขึ้นอยู่บ่ขึ้น บอกว่าบ่ขึ้นขึ้น ขึ้น บ่ขึ้น
ขึ้นอยู่บ่
ขึ้นอยู่
ขึ้นอยู่บ่ทีม
ขึ้น
เอาขึ้นก็ขึ้นสั่น
คนหนึ่งแหละหาคนละ ไอ้เนี่ยไปเสือกไปเสือก
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับพี่เบนซ์เช่นเคยนะครับ แล้วก็น้องอนิวน้องทีมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ จะเอาว่าวยังนี่อนิว
ก็สองห้องครับ
ว่าวสองห้องสูตรไหนลายหยังลายหยัง
ลายเพียงลายไม่ของครับ
ลายขายของ เฮ้ยพุ่นไปทางพุ่นไปทางพุ่นคนปล่อยมาอยู่ด้านนี้เร็ว คนวิ่งไปด้านนู้นมาพี่มาพี่ ยังนั่น
เสื้อขาด
โอ้ย ใช่
ต้องจับไผ่บ้างเกี่ยว
มันได้ไดวะ โอ้ยมัน
บอ
เสี้ยนว่าวได้ไดวะ
เสือกขาด
เป็นว่าวติดเองนะครับ ของน้องอนิวนะครับ ติดเองกับใคร
เองกับยายครับ
ติดเองกับยาย
เป็นไม่คนมา
นู่นไปวิ่งฝั่งนู้น
ไป
เอานิ้วไปฝั่งนู้นพี่มาพี่ มาพี่ มาทางพี่
ไปพี่ว่าบุญ เป็นยัง ไอ้รู้มันมาทางคุณ
เรามาทางพี่ จะให้น้องทีมนะครับ มาปล่อยนะครับถอยไปอีกถอยไปอีก ถอยไปอีกปูนถอยไปพุ่น
เห็นเลย มันจะต้องคลิปจน
ไหน FC นะครับ FC เฮ้ยชื่ออะไรดิ FC เนี่ย ชื่อเข้มนะครับโอ้โหตามมาถึงที่นะครับ ไปให้น้อง
ไปว่ะ
ทีมนะครับ
ฮะ
อย่าไปอีกไป
ไป
พร้อมไปพร้อมไป
ไหวไหวเฮ้ย
พร้อมไป
เสือมันคือสั้นวะ
พร้อมไป พร้อมหรือยัง
แล้ว
พร้อมหรือยัง เอาเตรียมวิ่ง
แม่ง
เอาแล้ว เอ้ยเฮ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 ้ยขึ้นมาขึ้นมาแล่นแล่นแล่น เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพี่เบนจะไปวิ่งนะครับเหมือนจะไม่ขึ้นนะครับออนิวไม่มีแรง อีกรอบนึงนะครับไปเอา ไม่รอดไม่รอด
ไปซื้ออาม่าเหรอ ไปเป็น
ขึ้นนะครับขึ้นนะครับแต่ไม่มีลมนะครับเอาแล่นแล่นแล่น ขึ้นนะครับขึ้นนะครับ ไม่มีลมนะครับ ก่อนหน้านี้มีลมนะครับลมแรงนะครับ ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นไปแล้วนะครับ ว่าวสูตรไหนไม่รู้นะครับมันบอกว่าว่าวสองห้องลายขายของนะครับทุกคน ลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะให้ FC น้องเข้มนะครับเดี๋ยววิ่งให้นะครับ
ไปอีกนี่
ให้น้องอนิวนะครับปล่อยนะครับเอ้ยถอยอีกถอยอีกถอยไปอีก ถอยอีกถอยอีกFC มาถึงที่นะครับน้องเข้มนะครับมาจากไหนไม่รู้นะครับเขาบอกว่าชื่อเข้มนะครับ ลมเริ่มหายนะครับ
ไปอีก
<laughs> นี่นะครับ เอาหาสำนันละ
ไป
เอ้ยไปแล้วไปแล้ว ขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อย ไม่มีลมนะครับแต่ขึ้นนะครับผม ขึ้นโอ้โห ไหนวะเป้าอยู่ไหนวะ หาไม่เจอ <laughs> หาไม่เจอครับทุกคนโอ้เจอแล้วเจอแล้ว มัน เป็นว่าวสายแข็งนะครับ ว่าวสายแข็งเดี๋ยวมาลุ้นกันพรุ่งนี้อีกรอบนึงเดี๋ยวจะมาแก้ตัวอีกรอบนึงนะครับมันจะเป็นยังไง ลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> ไม่มีลม ลมเริ่มมาแล้วลมเริ่มมาแล้วเดี๋ยวเอาอีกรอบนึงนะครับผม เดี๋ยวเอาอีกรอบนึงจัดอีกรอบนึงจะขึ้นหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆมันขึ้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะดูลมแรงๆนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ FC มากันเพียบเลยนะครับใครบ้างไม่รู้นะครับ เห็นบอกชื่อทีมนะครับชื่อทีม ชื่อต้นเต้นนะครับอันนี้ FC ติดผนึกเลยนะครับ แล้วก็น้องมัดนะครับแล้วก็เมื่อกี้ก็ FC เข้มนะครับ เดี๋ยวจะลองวิ่งอีกรอบนึงนะครับผม จะขึ้นหรือเปล่า น้องทีมแม่เรียกนะครับแม่เรียกแล้วนะครับ
เอา
เสียง
เป็นไรวะ
<laughs>
ถือทางอยู่วะเนี่ย
บอกลมมันนั่นทางบนมันแล่นมาถึก
ได้
มันจะแล่นขึ้นบ่ เอาไปปล่อยบนอย่าเถียงนะ
ลงมาล่าง ลงมาล่างสิ
เจ้าแล้วไปพุ่นเจ้าย่างขึ้นไป
เขาย่างลงมาล่าง
เออไป ให้ FC น้องเข้มไปปล่อยอีกรอบนึงนะครับเอาลมแรงๆนะครับ
ดึงให้จำได้ละ
ให้น้องต้นเต้นนะครับ เป็นคนวิ่งเอา เอ้ย ไปแล้วไปแล้วโอ้โห โอ้เอาเอาเฮ้ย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 เอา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  <laughs> เรียบร้อย
แล้วมันแห้ง
ลมแห้งมันหมุน
นักบอกหัวไหม บอกหัวไปหัวอีก
อันนี้น่าจะเป็นเซียนว่าวว่าวเฮ็ดเองบ่
แมน
เมื่อจักดวงจักดวง
เขาคุณฮักไปแล้ว
มีจักดวงมีกี่ดวง สองดวงว่าวอะไรกับว่าวอะไร
ว่าก่อนสอง
เป็นว่าวสองห้อง
แมน
เฮ้ย
ไป ว่าวจุฬาบ่ค่อยเสีย
เดี๋ยวทุกคนลองมาถามน้องเข้มดูเดี๋ยวมานี่ถามหน่อยว่าวก่อยคืออะไร นะว่าวก่อยคือหยัง เอาใครบอกให้เรียกว่าวก่อย ฮะ
ถ้าเอิญนะ
คนเฒ่าคนแก่ให้เรียกแบบนั้น โอ้โหเพิ่งเคยได้ยินครับทุกคน ที่อื่นเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับ ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยมีแถวอื่นเขาเรียกหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าวก่อยนะครับ
อ๋อว่าวก้อย
ฮะ
ก้อย
ก้อย
นิ้วก้อยคือดิ
อ๋อนิ้วก้อยนะครับนิ้วก้อยนะครับผม
ว่าวนิ้วก้อย
เป็นว่าวนิ้วก้อย <laughs> ว่าวก้อยนะครับผม ก็ถือว่า เรียกไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละพื้นที่นะครับผม บรรยากาศก็ลมเริ่ม เบานิดหน่อยแต่ว่าเมื่อกี้แรงนะครับว่าวหมุนเลยนะครับ อันนี้เซียนว่าวของจริงนะครับ มันเป็นอย่าง มันเป็นอย่างคือหมุนบางยาเนี่ยบางหันเนี่ย
เบาหัว
เอาหัว เรียบร้อยหักไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
นี่สุดสนุก
เซียนเขาบอกว่าให้สวดสนูขึ้นมาอีกนะครับขยับขึ้นข้างบนนะครับ สีแดงอีกบ่
สองคนเลย
เดี๋ยวจะให้เซียนเขาบอกว่าจะสูดขึ้นนะครับสูดขึ้นเลย ยับขึ้นได้บ่ แนนโพดบ่ แล้ว จะให้ วิ่งอีกรอบนึงนะครับ
1 2 3ไป
เร็วเร็วเร็ว เอาขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฮึดจึดฮึดฮึด
เป้า ตาดีบ่
ก็ลมเริ่มเบานะครับดูน้องอนิววิ่ง ยอม ถือว่าขึ้นนะครับผม ถ้าเพิ่มหางนี่ก็คือโอเคแล้วนะครับ น่าจะได้นะครับผม ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยเพิ่มหางหรือว่าเพิ่มหัวนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับผม กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม